มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ได้พันข้าวปุ้นพี่น้องมาสู่พี่น้องกิน พันใส่ไข่ใส่แจ่วถั่วดินนี่นะพี่น้อง แจ่วหวานๆผักจากสวนพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อบ่ทุกคู่ทุกคนในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องพบพอกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องก็มารับชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
มาพี่น้องมา
นี่มื้อนี้นี่
พันข้าวปุ้นพี่น้องมื้อนี้
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินผัดข้าวปุ้น
พันข้าวปุ้น ทอดไข่
บรรยากาศครึมๆ
นำกัน พวนพักให้ช่องลม
ผักจากสวนพี่น้องเอาไว้ลุ่มมันบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ไว้ลุ่มจ้ะโอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ
มาแม่แม่ตักแก้วค่ะ
เบิดทุกคู่ทุกคน
เอาบ่
เต็มถ้วยอันเนี้ย มาอันแม่ตักให้
ต้องเอาตัวนี้ห่อเนี่ย ผักหลายอย่างพี่น้องเอ้ย
น้ำจิ้มเฮา
ลุยลุย สวยละ โอ้ น้ำอ้อยไปโรงเรียนเลย
ย่อย่อย่อ <laughs> วางอยู่หลุม <laughs>
แพนด้าอย่าวนเด้อแพนด้าเนี่ย
โอ้ยผักห่อก็หลายอย่าง ของเสริม นี่เอา ผักในสวนน่ะงามงาม พันไข่ใส่ไข่กินหมูหลายมื้อเลย <laughs> อย่ามาวนเด้อแพนด้าเด้
เป็นอาหารได้บ่
อย่อสวยใส่สวย <laughs>
เฮ็ดคำใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้ามใหญ่มัน อืมลงลง
อืมครับ
เนื้อถวย
<laughs> นี่ฮะแข้งคือจะดี
นะฮะ
อืมเข้ากันแน่เนาะกับหอยแครง พันข้าวปุ้นอะ
มื้อหน้าจั่งพันหอยแครง
บ่แซ่บหอยแครง
บ้า
ข้าว
อืมข้าวเหนียวดิ
เดี๋ยวละแกะ
อืม
อิหยัง
สงสารแกะ
อืมแกไว้
บ่ทันใจ
แกไว้
ดึงส่งอยู่
นะ
ช่วยยืดยืดยืดดึง
มันมันร
มันบ่คักแท้
บอกมันนอน นอนหาแพนด้า
มาน้อยตัวเดียวก็มาวนไปหน่อย ดื้อ
หือ เจ็บ
อืม
แล้ว น้อยๆบัด นอนอยู่
น้ำ
มันจะกะจี้ เงียบ มันจะกะจี้อยู่นะ
ไหลมันออกที่ล่ะ
โอ้ย
ไอ้แบงค์เอิ้นน้ำมาไหนแบงค์ มาน้อยก็หยอกหยอก
กัดเหียนอยู่
คันเขียว
มันเดือ
คุณบอกตอนนี้เขาเช่าบีบหรือเปล่า
ไม่ได้เช้า แล้วก็บีบเนาะ
อืม
เขาสีเช้า
บ่ได้ไปชวนเราแต่เฮิง
อืม
เริ่มราคาอยู่บ่
เจ้า
มันในตลาดแล้วเมื่อนะ ยังอยู่ที่ มาแล้ว
นอนอยู่
มาลงลงลง
นอนนอนนอน
ดื้อเพิ่นน่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้บ่น้อยก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็มาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สำบายดีปะลุง